ซี เอ็น จี เดิมโรงงานนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ กับ Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมองหากันอยู่ไหมนะคะ วันนี้นุชรับมาให้แล้วเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คันนี้ตัวรถการันตีมาให้แล้วสวยเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ได้ ซี เอ็น จี เดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ สภาพตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ สีเดิมโรงงานรอบคันกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวบอดี้โครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ซี เอ็น จี เดิมโรงงานคันนี้ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดในคลิปเต็มเลยนะ และที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าราคาคันนี้จับต้องได้เลยนะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สนใจยังไงติดต่อมาได้เลย เราไปดูในรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ กับ Altis นะคะโฉมหน้าแบนอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะพี่คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ไมล์ใช้งาน สองแสนแปดหมื่น โลนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ไมล์ใช้งาน สองหมื่นแปดพัน ไม่ได้เยอะเลยนะคะ และก็สภาพตัวรถเราการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะฟังไม่ผิดเลยนะคะ ราคาอยู่อยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้จัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นซื้อสดก็ไม่มีบวก แวต เพิ่มเติมเลยค่ะ จบที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลย หรือว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่าสภาพคันนี้นะคะ จะยังน่าใช้งานอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector ค่ะ โคมไฟอาจจะขึ้นเหลืองบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพนะคะ พร้อมเติมให้นะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะสำหรับโฉมนี้นะ อย่างที่รู้ๆกันเลยค่ะคุณพี่คะโฉมนี้ถึกทนแน่นอนค่ะ ใช้งานไปได้ยาวๆเลย และตัวนี้นะคะ ได้เป็น ซี เอ็น จี เดิมโรงงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ใครมองหาอยู่นะคะ กับรถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆ สามพันห้าร้อย บาท หรือว่าเป็นซื้อสดก็จบที่ราคานี้เลยสำหรับดอกยางคันนี้นะคะ คุณพี่ค่ะได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาอีกด้วยนะแม็กเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีริ้วรอยการแหวกฟุตบาทมาค่ะ อยู่สภาพครบถ้วนแบบนี้ กันชนด้านล่างหรือว่าสเกิร์ตนะคะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้อีกด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาค่อนข้างดีเลย ตัวโครงสร้างหรือว่าบอดี้นะคะ ยังใหม่กริบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ยังไม่เก็บงานหรือว่าปรับสภาพนะคะ คุณพี่ค่ะรถเพิ่งรับเข้าร้านมาเมื่อวานนี้เลยนะ วันนี้นุชรีบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้เป็นโฉมนี้ไว้ใช้งานอยู่ และราคาจับต้องได้หรือว่าเป็นซื้อสดเนี่ยจบที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะพี่ๆค่ะจัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสีทองนั่นเองนะคะ หรือว่ามาพร้อมระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวค่ะคุณพี่กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเข้าตรวจสอบแก๊สนะคะ ทุกระยะแน่นอนนะ ก่อนปล่อยรถเดี๋ยวเรามีการตรวจสอบให้หนึ่งที่นะคะ ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องแบบกังวลเลยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนบอกว่าเฮ้ยรถติดแก๊สอันตรายไหมไม่เลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ ข้อดีเลยติดแก๊สเดิมจากโรงงาน ซี เอ็น จี เดิมโรงงานด้วยนะคะ พี่ๆขาตรวจสอบมาได้เลยนะ แล้วก็เรามีการตรวจสอบนะ ซี เอ็น จี ให้หลังปล่อยรถอีกรอบหนึ่งแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือนะคะหรือว่าถ้าใครนะไม่สบายใจยังไงนะคะ คุณพี่ขา เรามีหลักการันตีให้อยู่แล้วค่ะ คุณพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มาพร้อมมือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ คุณพี่อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วนะคะ สวยๆกริบๆเดี๋ยวเรามีการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพให้เพิ่มเติมนะคะ ย้ำให้อีกทีหนึ่งว่าคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานเลยนะคะ พี่ๆคะแต่ตัวรถนะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วค่ะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับตัวนี้เบาะอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ทั้งหมดเลยย้ำว่าเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ กับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ได้ขายสภาพนี้นะคะคุณพี่เดี๋ยวเรามีการทำสปาให้อีกหนึ่งรอบนะสวยๆกริบๆกันไปเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันค่ะมีมาให้ครบเลยเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมเบรกมือเป็นเบรกดึงนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยสามก้านอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะไม่มีช้ำแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ อยู่สภาพเดิมค่ะรอยเมคอาร์คนะคะ ไม่มีรอยไขเลยอยู่สภาพเดิมสวยๆแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะน็อตเมคอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้อีกด้วยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เสาบี้นะคะ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่นะคะ แผ่นเพจสีดำอยู่สภาพสมบูรณ์เลยวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถอีกด้วยนะคะ โคตรคุ้มเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่หารถเรทนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยรีบติดต่อมาหานุชได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ถ้าช้าไม่ได้นะคะคันนี้เรทนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆอยู่สภาพสวยเดิมกริบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำอีกด้วยนะคะ ตัวรถเราการันตีมาให้แล้วสวยเดิมเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสาบีนะคะ มีสภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาค่ะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์สภาพกริบๆเลยนะคะ คุณพี่ขานะรถปี สองพันสิบสอง นะคะ กับไมล์ใช้งานเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น กิโลนะ บอกได้เลยว่าไม่ได้เยอะค่ะคันนี้นะคะ ซี เอ็น จี เดิมโรงงานมาพร้อมด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานอีกด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังมีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก จี ซี เอ็น จี ยังมีติดตั้งมาให้แบบนี้เลยนะตัวไฟท้ายไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวค่ะ คุณพี่ขาอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นะคะกันชนด้านหลังนะคะมีพร้อมติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเพิ่มเติมเลยนะคะกระจกด้านหลังค่ะได้เป็น part เดิมจาก Toyota เลยนะคะคุณพี่นี่นะคะสวยๆกริบๆเลยสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะย้ำกันอีกทีว่าอย่ารอช้าเลยนะคะพี่ๆขาราคานี้ rate นี้รถสภาพดีแบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคุณพี่นานๆจะมีเข้ามานะนุชย้ำให้แล้วนะคะว่านานๆจะมีเข้ามาทีนะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนุชสนใจนะคะรีบโทรติดต่อมาหานุชได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวมารับชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึง เปิดฝาท้ายขึ้นมาค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะโครงสร้าง body เดิมโรงงานเลยนะคะหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะรอยซิลิโคนด้านข้างนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆเลยนะคะภายในสวยเดิมโรงงานกริบๆแบบนี้อีกด้วยภายในตัวรถนะคะบอกได้เลยว่าสวยเดิมแน่นอนค่ะพี่ไม่มีประวัติโดนชนท้ายมานะคะหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะพี่ยางอะไหล่ด้านล่างถุงถุงมือนะคะแม่แรงต่างๆนะเดี๋ยวนุชดูแลให้ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวขอปรับสภาพนิดนึงนะคะคุณพี่ขาส่วนในส่วนของรายตัวรายละเอียดตัวแก๊สด้านในนะคะเดี๋ยวเช็คให้นะคะคุณพี่ขาอยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคันนี้นะคะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะรับรองได้ไปคันนี้นะคะสวยคุ้มราคาแน่นอนค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะรถปี สองพันสิบสองนะไมล์ใช้งาน สองแสนแปดหมื่น โลเท่านั้นเลย ซี เอ็น จี เดิมโรงงานอีกด้วยนะคะดอกดอกยางได้ยางปีใหม่เลยค่ะพี่ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะใหม่ๆกริบๆเลยกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยในห้องผู้โดยสารด้านหลังควายอยู่สภาพเดิมกว้างขวางนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะสวยๆกริบๆกันไปนะแล้วก็ตัวซอกประตูนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่ะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะใครที่สนใจรีบมาดูรถได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้กันบ้าง นะคะต้องย้ำเลยนะคะคุณพี่รถยังไม่เก็บงานนะคะอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยๆนะคะตัวคราบต่างๆนะคะเดี๋ยวนุชเก็บงานให้เพิ่มเติมนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะคุณพี่ขานะคะสวยๆนะไมล์ใช้งานเดิมโรงงานค่ะพี่ สองแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลคันนี้ไมล์เดิมพวงมาลัย multi ฟังอ๋อขอโทษทีค่ะพวงมาลัยเป็นสามก้านปกตินะคะอยู่สภาพสวย ไม่มีริ้วรอยนะคะคุณพี่อยู่สภาพเดิมรถคันนี้ยังไม่เก็บงานเลยนะคะมาพร้อมหน้าจอเดิมโรงงานเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม ได้นะคะลูกค้าแล้วก็ระบบแอร์ปรับมือค่ะคันนี้เกียร์ออโต้สวยๆนะคะเป็นรถใช้งานมือเดียวเลยนะคะคุณพี่คันนี้นะสวยกริบมาก เรทนี้นะคะค่อนข้างคุ้มเลยนะกับตัวรถนะคะได้เป็นตัว ซี เอ็น จี มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นตัว Altis นะคะที่ลูกค้ารู้กันเลยว่าใช้ยังไงก็ไม่มี คุ้มแน่นอนค่ะพี่คันนี้นะคะบอกกันเลยว่าราคานี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆแล้วนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะใช้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนค่ะอึดถึกทนมีมาให้ครบเลยนะคะกับคันนี้ใช้งานได้ยาวๆอีกประมาณ ห้าหก ปีได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะตัวโฉมหน้าแบนสีทองคันนี้รีบติดต่อรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวพาไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องก็คืออยู่สภาพเดิมเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะอยู่สภาพเดิมนะคะ เบ้าชงเบ้าโช้คนะรอยเมกองเมกอาร์คนะคะ หรือว่าต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะพี่นะคะรถใช้งานมาแล้วนะคะ ประมาณ สิบ กว่าปีได้เลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่นะคะ อยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคะ แล้วก็นะคะมีตาด้วยมีมาให้แล้วโตโยต้าเดิมนะคะมอกเดิมโรงงานที่บังความร้อนนะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ค่อนข้างสวยค่ะพี่คันนี้นะคะ ซื้อไปก็คุ้มแน่นอนนะ กับราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนนะคะสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่จัดยอดเต็มได้นะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะคันนี้ผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณหก หก ปีนะคะไม่เกินนี้เลยนะกับคันนี้นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากแนะนำดีกว่านะคะซื้อสดถ้ามีเงินนะคะ เพราะว่าจะไม่ต้องบวกดอกบงดอกเบี้ยด้วยเนาะกับรถปี สองพันสิบสอง ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเหมือนกัน ใครมีงบนะคะ แนะนำให้ซื้อสดไปเลยค่ะพี่ไม่มีแวตด้วยนะเป็นแบบราคาเพียวเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่หนูแนะนำเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะหรือว่าลูกค้าไม่มีงบนะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้เลยนะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ พี่ตามรายเอ่อรายละเอียดเบอร์โทรด้านล่างนุชมีมาให้แล้วนะคะอยากดูรายละเอียดตรงไหนก็ติดต่อมาหานุชได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องนุชนิดนึงนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะอัลติสมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ